ต้นแรกที่ตัดครับ ไรดีมันเดิมแล้วเก็บถ้วยนะครับ แปลงนี้มีความสุข ยอด ในขณะที่ยางไม่มีใบแล้วนะครับตัดยางแล้วน้ำยางมีเลยไหมนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนได้ตามมาพี่น้องภาคใต้ได้ตามมาว่า ใบหลวงหมดแล้ว ตัดได้ไหมใช้ได้ไหมแล้วพี่น้องที่อยู่ต่างเหนือต่างอีสานนะครับที่เขาถามว่าหน้าแรงแล้วเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับใช้เลยปันปือก็ดีครับช่วงไหนก็ใช้เลยครับ นิ่มมาก น้ำยางไหลดีมากครับ อย่างไหลปกติครับ เหมือนที่ตอนนี้ใบเลยครับ นี่เปลือกซ้ำแล้วนะครับ เปลือกซ้ำแล้ว ไหลดีมาก นี่ยางหน้านะครับพี่น้อง น้ำท่วมอย่างแรงน้ำท่วมทุกปีน้ำท่วมประจำเลยครับท่วมไม่ได้หยุดกับแปลงนี้ครับ แต่ไรครับ นี่เราเป็นยางกวนนะ ยางที่อยู่บนเขาครับพี่น้อง หลายคนมียางบนกวนบนเขาเนี่ยถ้าใช้พาราเทคผมบอกเลยว่าจบทุกปัญหานี่ก็หน้าของผมน้ำท่วมตามรอบครับแต่ละปี ปัญหาเยอะแยะมากมายเมื่อก่อนยางแปลงนี้ไม่ออกเลยครับ ไม่ออกแม้ตอนเดียวเลยเพราะเป็นยางไต่นึ่งมดนึกสภาพเป็นนี้นะครับว่า น้ำมันท่วมทุกปีแบบเนี้ยท่วมประมาณเนี้ยทุกปีครับ ซึ่งมันยอกเปลือครับ แต่ว่าหลังจากที่ว่าเราใช้พาราเทคเราลืมต้นไม้โดยการใช้พาราเทคครับ ประมาณตอนนี้ก็ ครึ่งปีแปลงเนี้ยครึ่งปีได้ใช้มาครับ ตุกตอนออกหมดแล้ว ตุกตอนที่เป็นยางไม่สมบูรณ์ยางหน้ายางตายนึ่ง ยางไม่มีน้ำยางเลยยางที่ไม่เคยตัดเลยครับ วันนี้ออกวันนี้ได้ก็พาราเทคตัวเดียวครับ เรื่องนี้แหละครับพี่น้อง เปลือกซ้ำเพ่นี่ครับ เปลือกบางนิดเดียวครับ แต่แรกนะครับว่าท่อน้ำยางมันเปิดหมดจริงๆเลยลูกต่อนะครับ มีท่อน้ำยางมีน้ำยางไหลตลอดหน้าเลยครับ สุดยอดไหมครับ เพราะฉะนั้นผมไม่เคยกังวลและไม่เคยกลัวเลยครับว่ายางนี้ เจอปัญหาหนักขนาดไหนพี่น้องชาวสวนยางทั่วไทยก็แล้วเองว่าสภาพยางที่แปลงที่ผมใช้อยู่แปลงของผมเองสภาพที่โคตรย่ำแย่เลยนะครับ ให้ได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสวนยางทั่วไทยนะ อยากหมดปัญหาเรื่องยางพารานะครับใช้พาราเท็กซ์แล้วเปลือกยางนิ่มกรีดง่ายได้น้ำยางเพิ่มผมไม่มีสารเหลงป้องกันกำจัดเชื้อรา เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีแป้กรีดเนี่ยงอกเร็ว ฟื้นฟู ยางสภาพโทรมให้สมบูรณ์ได้ฟื้นฟูยางไตหนึ่งต้นแหลกติดตัดครับ ไรดีเหมือนเดิมครับพี่เต็มถ้วยแล้วครับ เป็นความสุดยอดในพาราเท็กซ์ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสวนยางพารานะครับ ที่กรีดยางหลักยางอยากกรีดยางเป็นนานๆ นะครับใช้พาราเท็กซ์บำรุงฟื้นฟูใช้ได้ตลอดทุกฤดูกาลนะครับใช้พาราเท็กซ์แล้วพี่น้องจะไม่ผิดหวังเลย นะครับ